ร้านขายกระดาษไหว้เจ้าลิ้มจุ้นฮวด ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เริ่มจากปู่ทวดและสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เป็นรุ่นที่สี่ สมัยก่อนจะมีการไหว้กระดาษเพียงแค่สองชนิด คือ กระดาษหวิ่งเตี๋ยที่ใช้ไหว้เทพเจ้า และกระดาษกิมจั้วที่ใช้ไหว้บรรพชน เมื่อยุคสมัยเปลี่ยน กระดาษที่มีเพียงสองชนิดก็ได้มีเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตั๋วกิมที่นำมาพับเป็นกระดาษดอกบัวสำหรับไหว้เทพเจ้า ส่วนบรรพชนมีการนำเอากระดาษมาทำเป็นเสื้อผ้า รองเท้า เครื่องประทินผิว เครื่องประดับ หรือแม้กระทั่งบ้าน รถ คนรับใช้ โดยในความเชื่อนี้ คนจีนเชื่อว่าบรรพชนจะสามารถนำไปใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในภพข้างหน้าได้ หรืออีกนัยหนึ่งคือการแสดงความกตัญญูของลูกหลาน ที่เมื่อยังมีชีวิตอยู่ได้ดูแล และเมื่อยามจากระลึกนึกถึงเช่นยังมีชีวิตอยู่
ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชุมชนหวยโหลซึ่งเป็นย่านพาณิชยกรรมเก่าแห่งแรกของเมืองสุรินทร์นะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านลิ้มจุนฮวดนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านลิ่มจุนหัวนะคะ เราไปชมสินค้าข้างในกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ จะแนะนำการไหว้เจ้า ที่ร้านเป็นร้านขายกระดาษไหว้เจ้าร้านแรกของจังหวัดสุรินทร์แนะนำคือมีการไหว้มีสองสองแบบคือหนึ่งไหว้เจ้าสองไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้าก็ก็ใช้ดอก ดอกบัวก็เรียกดอกบัวไหว้เจ้าได้ทุกชนิด เช่นเจ้าพ่อหลักเมืองเจ้าที่เจ้าทางได้ทุกชนิด
อันนี้เขาเขามีเขามีเคสบอก พ่อบ้าง
เสร็จอันนี้ไหว้บรรพบุรุษไหว้ปู่ย่าตายาย ก็มีทองแท่ง
เออข้าวชุดใหญ่เลย
มีกงจั่วมี
ใบประกาศ
มีใบเบิกทาง มีเหรียญมีแบงค์
ชื่อว่า
และมีเสื้อผ้าอืมและและการพับกระดาษก็พับได้หลายวิธีไหว้แบบนี้ก็ได้ เอามาพับเป็นแถวก็ได้ พับเป็นใบแบงค์ก็ได้มีทองแท่ง การที่ได้มาขายกระดาษไหว้เจ้านี้ก็เพราะรุ่นปู่ย่าตายายบรรพบุรุษขายมาก่อนแล้วเราก็มาสานเป็นรุ่นที่สี่ต่อจากปู่ย่าตายายสมัยก่อนโบราณเขาก็มีการไหว้แค่กระดาษแบบนี้อย่างเดียวหญิงเตี๋ย สมัยนี้เป็นสมัยใหม่ก็พัฒนาขึ้น มี มีเครื่องประดับแก้วแหวนเงินทองเสื้อผ้าหรูๆตามสมัยมี iPhone iPad ตาม ตามยุคตามสมัยเพราะ แต่แต่ละร้านเขาก็ปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆตามสมัยมีบ้านมีมีรถตามสมัย นี่ก็ขายมาประมาณ หกสิบเจ็ดสิบปี เพราะชุมชนนี้เป็นชุมชนสถานีรถไฟ เพราะย่านนี้มีย่านหวยโล และติดโกยมีแต่คนจีนอยู่เป็นชุมชนคนจีนที่มาอาศัยอยู่ ก็ก็มาซื้อกันแถวแถวนี้แหละ
มีใบเบิกทางนี่อืมอืม เริ่มแรกต้องใบเบิกทางก่อนแล้วกันว่า ไอ้ขอส่งไอ้บุญกุศลนี้ไปให้แก่คนนั้นคนนี้แล้วก็ใช้นี่เผาให้มารับนี่มีใบใบเบิกทางเขาซื้อเอาเลยง่ายๆใช่ไหมสมัยก่อน แต่ละบ้านพวกมีคนแก่เขาก็พับนั่งมีเวลาพับคนรุ่นใหม่ไม่มีเวลาพับเขาซื้อสำเร็จเลย ซื้อสำเร็จอย่างนี้อย่างเงี้ย นี่มีทองตัวนี้แล้วมีใบเบิกทาง ใช่ไหมแต่พวกหนูทำงานใช่ไหมกลับจากบ้านจะมีเวลาที่ไหนจะมานั่งพับตรงนี้ไม่มีแล้ว สมัยก่อน
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของท้ายคลิปแล้วนะคะ เราก็ขอขอขอบพระคุณร้านลิมจุนเพื่อนเป็นอย่างมากค่ะ ที่ให้ข้อมูลในการทำโครงการประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ค่ะ